ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
กราบสวัส้ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้เบิกทรัพย์มาหยัง เบิกทรัพย์มากราบเจ้าแม่นางไอเนาะค่ะ
อืม
ขออนุญาตเด้อ แม่ย่านางไอลูกหลาน ขอทายถ้ำขอให้ยอดวิวปังๆเด้อขออนุญาตบาดคำเจ้าภูมิเจ้าสถานที่ ค่ะเมื่อนี้มากราบขอพร เจ้าย่านางไอแห่งเมืองหนองหานเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คือเป็นหยังจังได้มาเบิกทรัพย์จะเว้าความฝันในครั้งหนึ่งให้ฟัง คืองวดนั่นน่ะถ้าผู้ใดเบิ่งเบิกทรัพย์ก็จะเห็นอยู่ได้ลงช่องไปอยู่นะคะ เบิกทรัพย์ฝัน โดนละละบ่แม่นงวดนี่เด้ โดนแล้วแต่ว่าสิเว้าให้ฟังซื่อๆฝันว่า เบิกทรัพย์นี่ตายตายแล้วนอนอยู่กับพื้นนั่นสิล่ะ พอนอนกับพื้นแต่ว่าหูอยู่ว่าเจ้าของตาย แต่วิญญาณนี่ออกจากร่าง พอออกจากร่างเลยยืนเห็นเจ้าของหานอนอยู่นอนตายอยู่ บานมีกระรอกรอน ตูหนึ่ง แดนความไปความมาอ้อมไปอ้อมมา อยู่รอบศพของเบิกทรัพย์ แต่ว่าเจ้าของนั่นตายแล้ว เป็นวิญญาณ เดี๋ยวเห็นกระรอกร่อนนั่น ข้ามไปข้ามมาโดดข้ามไปข้ามมา บาดที่นี่เนาะ เบิกทรัพย์ต้อง ผงะ ตกใจสุดขีดเลย เพราะหยังกระรอกร่อนตนนั้นกลายเป็นพญาท้าวพังคี อันนี้ความฝันเด้อพี่น้อง กาขอโทษขออภัยเนาะถ้าเกิดล่วงเกินไป อันนี้ความฝันผู้ขาเว้าความฝันให้ฟังด้วยสัตย์จริงเนาะค่ะ ฝันอีหลีบ่แม่นตั้งเว้าเด้ เพิ่นกลายร่างเป็นท้าวพังคีรูปงาม เป็นผู้ชาย เพิ่นเห็น เบิกทรัพย์ตายอยู่เพิ่นน่ะเลย อุ้มเอาศพ ไปชุบชีวิตใน บ่อน้ำอมฤตนะคะ เป็นบ่อกลมๆ เพิ่นเลยเอาลงไปจุ่มในน้ำแล้วก็ยกขึ้นมา เบิกทรัพย์ก็เลยฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วบ่ตายแล้วว่าซั่นก็เลยกราบ ยกมือกราบขอบคุณท้าวพังคีที่เพิ่นชุบชีวิตเบิกทรัพย์ งวดนั่นเบิกทรัพย์ถือเลขบักหลายเลยค่ะ แต่จื่อบ่ได้ว่าถือตัวใดในฝันในปีนี้ล่ะบ่ได้ฝันโดนเด้ บาดนี้ พ่อฟื้นขึ้นมาแล้ว เพิ่นได้เอาไปไว้ในถ้ำ ค่ะก็เลยเป็นที่มา ในการกราบสักการะแม่นางไอและกะท้าวพังคีแห่งเมืองหนองหาน ค่ะคันท่านได้ยินอยู่กะสาธุซอยลูกซอยหลานให้พาประชาชนปลดหนี้ได้เด้องวดนี้ ขอให้เลขผู้ขาออก203ท้ายรางวัลที่1งวดวันที่16ธันวาคม2566ผู้ขาสิพาประชาชนเบิดประเทศไทยปลดหนี้ปลดสินด้วยเลข203ขอให้ท้าวพังคีและเจ้าย่านางไอประทานพรให้ผู้ขาได้สร้างบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ ค่ะมื้อนี้ก็มากราบขอพรเนาะค่ะ
ขนลุกเลยครับผมตอนนี้ นะฮะ
แต่ว่า เบิกทรัพย์ไปดึงลอตเตอรี่แล้วได้จังมานี่
มา
ก็เลยแวะอันนะดึงอยู่แถวนี้ละก็เลยแวะ
โอ้ โอ้
ลืมอีกมีครั้งหนึ่ง
เออเออเออ
เบิกทรัพย์ฝันอีกรอบนึงเด้หลังจากนั้นมาหลายเดือนอยู่มาฝันว่า เบิกทรัพย์ย่างเขาในป่าในดง ย่างเข้าไปมีปราสาทเก่าเมืองเก่า บานี่บัดพ่อย่างเข้าไปแล้ว แล้วมีคนย่างออกจากป่าเต็มไปเหมือดแม้มาอ้อมไว้
อืม
ฝันว่าเบิกทรัพย์ไปเฮ็ดงานบวงสรวงให้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ว่าชาวบ้านจักมาแต่ไสจากป่าดงดิบนั่นล่ะเพิ่นย่างออกมา เพิ่นเนี่ยว่าสาธุคือนานมาเฮ็ดให้แท้เพิ่นว่าชาวบ้านชาวเมืองน่ะแห้งแล้งมาโดนแล้วเพิ่นว่า เจ้าคือพึ่งมาโปรดมาผายพึ่งมาบวงสรวง บวงสรวงให้แน่ท้อนเพิ่นว่าบ้านเมืองสิได้มีฝนฝนสิได้ตกถูกต้องตามฤดูกาลบ้านเมืองก็สิมีอยู่มีกินเพิ่นว่า
ครับ
ห้องก็มาตีว่าซั่นเพิ่นน่ะว่าจังซี่
อืม
เจ้าย่าเพิ่นน่ะเอิ้นจังซี่เนาะในความฝัน
ครับ
แต่ว่าก็ในความฝันก็แปลกอยู่ดอกเพิ่นน่ะเอิ้นชื่อเฮา คล้ายๆนี่ล่ะที่มากราบนี่ล่ะก็บ่อยากเว้าเนาะ ค่ะก็เลยว่าเอ้า คันแม่นสิโปรดภายพี่น้องอีดีก็ให้มันออก นี่เด้อ้
โอ
ไปดึงมาว่าหั่นเด้อ
โอ้
ดึงมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เหมาแผงมา
เหมาตัวไหนครับเบิกทรัพย์
เดี๋ยวสิโซสิ ได้ตัว
โอ้โหเต็มกำมือถ้าเกิดหมดแผงคือเกลี้ยงแผงเลยนะฮะ
เบิกทรัพย์ไปได้ลอตเตอรี่มาล่าสุดนี่
อืม
ไปหาดึงตัวนี้ละนี่ ได้023กับ203คันแม่นรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ
อืม
203
203ไปหาได้เป๊ะพอดีเลยไปตามหาเลขตัวนี้ละ2 มื้อ
เป๊ะพอดีเลยเบิกทรัพย์
3 มื้อ ได้ตามที่ความฝันที่ปู่เพิ่นเหยียบไว้ให้คือ203ปู่เพิ่นว่ากูสิซื้อที่หมองนี่ละเพิ่นเอาตีนน่ะเหยียบปึ๊บ กูเหยียบไว้แล้วเพิ่นว่ากูสิซื้อเพิ่นว่า
เออ
เอาซื้อจังไดปู่คือสิบ่มีเงิน มันสิออกอยู่หั่นเด้เลขกูให้นะเพิ่นว่านะ
อื
ก็เลยไปหาลอตเตอรี่203ก็ได้023แล้วก็203เนาะ
ม
ส่วนเลขล่างนะคะ เลขล่างขอให้ออกตัวนี้เด้อย่านางไอ ประชาชนผู้ขาสิได้ถืกเบิดประเทศไทย ลอตเตอรี่ไปเหมามาทุกแผงนะคะ 54
54
อืม54
ท้าย 5445 นะคะ ค่ะ สาธุ กระดาษที่ซื้อมานี่ขอให้กลายเป็นเงินเป็นทองเด้อ เปลี่ยนเป็นอัฐเป็นพายเป็นเงินเป็นทองให้ผู้ข้าได้ไปขึ้นเงิน ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้าง ลูกหลานก็สิสร้างหอเจ้าแม่นางไอ่ค่ะ เกิดได้ที่ ค่ะ ในความตั้งใจจะสร้างปู่พญานาคขึ้นก่อนเนาะ ตามที่เพิ่นขอ แล้วก็สิสร้างแม่นางไอ่จำลองไว้กราบไหว้อยู่บ้านนี่ล่ะ แล้วก็ย่าสองนาง แล้วก็ย่ากุสุมาลีที่เพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นมักไก่สีทองค่ะ แล้วก็ปู่แปดศอกค่ะ ที่ตั้งใจไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ได้
ครับ ขอให้มาเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ
เด้อค่ะ
เบิกทรัพย์เน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับผม
203
203 นะครับ
ค่ะ แล้วก็ 54
54
ค่ะ บน 203 ล่าง 54 ตัวรอง
ครับ
078
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ที่เบิกทรัพย์ก็บ่ค่อยได้ออกช่องปานใดตัวนี้ มันเป็นตัวที่ไปเถียงเขาในความฝัน 207 แต่ว่าไปดึงลอตเตอรี่ 07 คือเน้นให้ 07 นะ
ครับ
เลขปู่แปดศอกค่ะ 07 เม็ดเดียวปู่แปดศอก แต่ว่าปู่ศรีสุโธเฮาให้ 203
203
ปู่แปดศอกให้ 07
07
ก็พิจารณาเอา
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง แต่ว่าเลขที่เบิกทรัพย์บนไว้ให้ออกคือ 54
54 ล่าง
ล่างเม็ดเดียว 54 ให้ออกตรงๆ นะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคน เอฟซีที่เข้ามาเบิ่งก็ให้ขอพรจากย่านางไอ่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
เบิกทรัพย์ก็สิขึ้นไปขอเพิ่น หลังจากวางคลิปแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ได้ไปบัดนี้
ครับ ขอบคุณครับ เบิกทรัพย์ครับ
ขอบคุณค่ะ